สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ อาพามาดูพี่ม่อนมาฉีดยาจ้ะ เมื่อพี่ม่อนมาหาหมออีกรอบนะคะ ถึงกำหนดหาหมออีกแล้วนะคะ นี่ กราบขอบพระคุณคุณหมออลงกรณ์นะคะ <laughs> โอ้ มีน้องป๊อป น้องอลิน แม่ป๊อป น้องอลินนะคะ น้องอลินมากับผู้ใดเนาะจ้ะนะ น้องอลินก็มา โอ้ มาทางครอบครัวเลย นักเรียนขาดเรียนบ่วันนี้ ขาดเรียนบ่ โอ้ วันเสาร์ โอ้ ใช่เนาะ วันเสาร์ <laughs> เกละเกละ จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่พี่ม่อนมาฉีดหมอจ้ะ เอาพี่ม่อนมาตรวจหมอประจำเดือนจ้ะ ตรวจสุขภาพประจำเดือนนะคะ โดยคุณหมออลงกรณ์นะคะ กราบขอบพระคุณคุณหมออลงกรณ์นะคะ ส่วนมากตอนนี้มีแต่ทีมงานนักแสดงนะจ๊ะนี่ ส่วนมากทีมงานนักแสดง อาสุพจน์จ้ะ อายอดทอง นำโชคเสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้วนะคะ สองเชือกนั้น ผู้บ่าวสองหนุ่มไปเสร็จแล้วนะคะ อาสุพจน์ ไอด้านะจ๊ะ โมเมกำลังจะฉีดนะจ๊ะนั่น บ่อพลอยนะคะ น้ำเพชรค่ะ น้องป๊อปนะคะ ทางโน้น น้องอลินจ้ะ น้องอลินจ้ะ ขออภัยจ้ะ คุณไรมอน คุณไรมอน เนาะ คุณหมอทางโน้นนะจ๊ะ ไปแอบดูโมเมจ้ะ ไปแอบดูโมเม น้องโมเมจ้ะ น้องโมเมส่วนมากรอบนี้จะเป็นทีมงานน้องช้างนักแสดงนะคะ แสดงเสร็จก็มาฉีดยาจ้ะ โมเมเสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้วนะคะ น้องโมเมจ้า มาเชือกต่อไปน้องน้ำเพชรค่ะ มีนักท่องเที่ยวตามมาถึงที่ ม่อนม่อนจ้า ว่าจังได๋ลูกสาว น้องน้ำเพชรนะคะ นู่นจ้ะ น้องน้ำเพชรนะคะ คุณหมอกำลังจัดยาให้น้องน้ำเพชรจ้ะ ดูลีลานะคะ นักแสดงกลัวเข็มไหม <laughs> นักแสดงกลัวเข็มไหมคะนะคะ ก็มีสะดุ้งบ้างนะคะ <laughs> คุณหมอมีการ คุณหมอของเราใช้เสียงขู่ขาไว้นะคะกลัวน้องใช้ขาหลังเตะนะจ๊ะ คุณหมอต้องใช้เสียงคมไว้นะคะ ขู่ช้างไว้จ้ะแต่น้องช้างก็นิสัยดีนะจ๊ะรู้นะจ๊ะว่าคุณหมอเป็นคนช่วยนะคะ เชือกต่อไปจ้ะ ตามคิว ตามคิวค่ะตามคิวค่ะว่าจ้ะ ที่ตรงตะแซงอ่ะ คุณไดมอนด์ว่ายังไม่ลงชื่อนะคะมายืนรอแต่ยังไม่ลงชื่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนักท่องเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มอนมอนจ้า <laughs> จ้า มอนมอนจ้าน้องไรมอนจ้า <laughs>
ครับผมไม่ต้องกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนักท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวใจดีนะคะ มีแจก รางวัลน้องช้างด้วยนะคะน้องบอพลอยจ้าน้องบอพลอยจ้า <laughs> บอพลอยอย่าจะบอพลอย อันนั้นซอง่ายช้า จ้ะจ้ะจ้ะ คุณหมอชำนาญนะคะคุณหมอชำนาญจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณคุณหมอจ้ะ จ้ะ ผ่านไปนะคะบอพลอยผ่านไปจ้า บอพลอยเสร็จแล้วนะคะ คิวต่อไปน้องไอด้าค่ะ ไอด้า บอพลอยเห็นกล้วยเห็นกล้วยเขาจะกลับมา
ติดใจแล้วติดใจเข็มแล้ว
<laughs>
มากล้วยกล้วยเขามา
อย่าเขาบอพลอยอย่า กินเยอะเดี๋ยวน็อก
มา
<laughs>
อายุเท่าไหร่เนี่ย10 ปีเหรอ
เลย มาในเวลาพอเกียร์เมื่อกี้ได้เนี่ย
คุณหมอจำได้ทุกเชือกนะคะนี่ ประวัติความเป็นมาน่าจะผ่านมือคุณหมอทุกเชือกจ้ะ
นั้นน่ะ ช้างเล่ร่อนมันชอบไปอยู่มีสนามตะกร้อ
นี่
ลงด่วนสาธุประดิษฐ์จะอยู่ซ้ายมือไอ้
นี่จ้ะคุณหมออลงกรณ์นะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะนี่ คุณหมอ ช้างทุกเชือกส่วนมากผ่านมือคุณหมอมาหมดแล้วนะคะนี่
ฮะ
ก็ไม่ให้ไปอยู่บ่ครับ
มึงเข้าไปมึงเจอรถไฟฟ้าพุ่งชนเลย
ไม่เป็นไร
ประยุทธ์
<laughs>
มันสร้างรถไฟฟ้าตั้ง10 สายอ่ะ
อ่า
ยังไงมันก็พุ่งชนช้างเลยอ่ะ
<laughs>
คุณหมอ บอกว่าคุณหมอให้มาไม่เป็นไรหรอก
อืม
<laughs> ทางนู้นรถพ่วงจ้ะรถพ่วงน้องอลินนะคะ
โอ้ยเราแกนกอบกับทุกจะไปไงบางที เราบางเราก็ลงไป
อดีตนะคะ คุณหมอเคย
ไปนะไอ้ไฮ
ส่วนมาก น้องช้างเราเกือบทุกเชือกนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ที่ศูนย์ อบจ.แห่งนี้ก็ผ่านการเป็นช้างเร่ร่อนมาเกือบทุกเชือกนะคะ อดีตประวัติผ่านมาจ้ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราภูมิใจนำเนยจ้ะอันนี้ที่คุณหมอให้นี่ก็คืออันนั้นนะคะ
ตำรวจก็ไป
น่าจะเป็นการ
ป๊อป
ยานะคะ ให้ยาด้วยนะคะ ให้ยาใส่กับ
พด
ให้ยาใส่ไว้กับกล้วยจ้ะไอดาผ่านไปจ้ะโอ้ง่ายเนาะไอดา ไอดาเก่งนะจ๊ะ <laughs>
เกียงเนี่ยอายุก็ตนาลุงเนี่ย
สุพจน์จ้า
ก็ตนาเนี่ย
คิวต่อไปสุพจน์ค่ะ
บาเรนก็จะพี่บอก
พี่มอนของเรามาเกือบหลังๆนะจ๊ะ
พด
ครับ
ไม่ใช่เขาเรียกคน เองกินเหล้าเปล่า ไม่กินเหรอยังไงก็ไม่กิน
<laughs>
กินเบียร์
กินเบียร์นิดหน่อย
โอ้ยอ่ะไม่เล่นของแพงเลย
ผมเป็กนี่ผมอยู่ได้คุณหมอ
<laughs> คุณหมอสัมภาษณ์นะคะ
วันนี้หมอสงสัยเมาเลยเยอะตั้งแต่เมื่อเย็นวานแล้ว
<laughs>
มาตอนเช้ามาหมอขอ10 บาทไม่มีเหรียญเนี่ย
ถ้าไม่ได้สอน
โอ้ยบอกให้มันกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนไม่กลัวต่อกระเพาะทะลุกันเลยจริงๆวะ จะกินเข้าไปทำไมวะเนี่ย
เพาะตันแล้วครับ
นั่นก็บอกตันทะลุไม่กลัวกลัวไม่ได้กินแล้วคุณหมอ
เหล้าขาวเนี่ยไม่ได้
เออ
จากคุณหมอ
กินแล้วแม่งเหม็นสาบโอ้โหเหม็นชิบหายเลย
คุณหมอทราบทุกอย่างนะคะควาน
แต่ดีนะช้างมันทำได้นะ
ก็ทราบหมดจ้ะ ควานก็ทราบนะคะ ควานแต่ละเชือกก็คุ้นชินกับคุณหมอนะคะ
กินแล้ว
คุ้นเคยกับคุณหมอจ้ะ
แต่ให้บุญพ่อปัดกับยอก
ต่อไปน้องสุพจน์จ้า หมอ
เราอยากคิดเรื่องเนี่ยผมคิดตั้งแต่แม่เลย
ไอ้ดูบ่ฮอกฮิต
คือไอ้คิดน้ำลังคิดอะไรเขาใส่แม่เลยเนาะใจเจ็บ
ฉีดเหาะกล้วยอังป่วงกี่ล่ะ
แล้วก็ไง เรื่องแม่ก็
สุพจน์ค่ะ อมอนมอนของเราก็ยืนรอตรงนี้นะจ๊ะ อมอนน่าจะเป็นคิวต่อไปจ้ะตอนนี้ให้สุพจน์ก่อนจ้าที่จันเห็นขณะนี้น้องสุพจน์นะคะ สุพจน์จ้ะสุพจน์ สุพจน์สุพจน์ฉีดยาค่ะเอาคุณพ่อคุณแม่ยากหรือง่ายน่าจะง่ายง่ายนะจ๊ะ ไม่ยากจ้ะไม่ยากจ้า
ไปบน
สุพจน์ขอบคุณค่ะนี่สุพจน์ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ตั้งแต่เขาแม่แรกยืดได้บนในห้อง
โอ้น้องอลินนอนแล้วจ้ะ
ก็ไม่ไอเรื่องว่าน้องไม่ไอดี ตั้งแต่ อายุจื้อ เขาเดินว่าจะใจนึงไม่ไอเหรอ
โยนให้จ้ะ
สวัสดีครับ อันนี้กีฬาลินครับ
ไอ้แสงเดือนคราวที่แล้วมาหัวเละเปล่าวะ
ไม่ครับ
เชือก ฮะ
อันนี้แม่เขาเสียตอนนั้นนี่ครับ
ฮะ
ตีน้ำมาบนตีน้ำ
ไอ้โพสมึงแปลให้กูหน่อยไอ้ตัวที่หัวเละนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับลุงหมอไม่ใช่
ที่โดนสับอ่ะ
เออ
คนละเชือกใช่ไหม
คุณหมอถามหาคนทราบ
ไม่ใช่
ไหนครับมันมีครับโมเลเล่นี่
ตั้งแต่เช้ายังเหรอ
บนตีน้ำไปที่กันเที่ยง
อยู่บ้านเดียวกันป่ะ
เอาตัวน้อยด้วย
ไก่ไอ้หัวเละอ่ะ
ไม่
มา
คนละเชือก
หมอใส่ใจ
พอหนาจังกันน้องผม
ที่เรียกยศรักรักใจ
ไอ้ตัวเล็กอายุเท่าไหร่
2 ปี 5 เดือนค่ะ
ไอ้เคยเอามาฉีดกับหมอไหม
ไม่
ยังเลยลุงหมอ
ตั้งแต่ไม่อะไรเลย
ตั้งแต่แม่เขาเสีย
อ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ
ยายครับ
ยายเหรอ
เป็นแม่ของพ่อครับ
มึงทวดไอ้นู่นก็บอกยาย
เอาให้แน่เอาให้แน่
แม่ของพ่อ ยาย
ย่าย่าย่า
พินาทวด
ย่าแม่ของพ่อก็เป็นย่า
อยู่นู่น
ลำดับญาติค่ะลำดับญาติ
ลุงหาบอลโลจิ
ไอ้รอดเลย รอดใจเคย
แม่เป็นอะไรเสีย
ท้องอืดตาย
ท้องอืดแล้วก็ฉีดยา
เสียดายที่หายเลย โอ้ยแม่งน่าจะช่วยทันท้องอืดหมอไม่อยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
ผมไม่ได้ล้วงครับ
หมอมาเปล่าวันนั้นอ่ะ
ไม่
ไม่มา
ให้บอลมา
แล้วไม่ใช่เรื่องโทรไปหาหมอป่ะที่กรุงเทพ
โทรครับ
โทรแจ้งหมอเปล่า
ก็ฉีดยาก่อนแล้วครับ ไม่ได้ล้วงออกครับ
ไปเลยเหรอ
ไม่ได้ล้วงครับนอกนั้นล้วงออกหมด
มันน่าจะทันเนี่ย
ไม่ได้ล้วงออกครับคุณหมอ
ฮะ
ไม่ได้ล้วงขี้ออกครับ หมอนัดก็ว่าเขาล้วงแล้วแค่นี้ผมไปล้วงออกหมดเลยดังนั้นก็ตายหมด ไม่ได้ล้วงตัวที่ตาย
ตอนนั้นสารพิษด้วย
ยาหวาน
กินยาหวานครับ
ยาหวาน
ไอ้ที่เรือนั่นก็ล้วงออกหมดครับ
โอ้ยหาเสียดายว่ะ
สีเชือก
ไอ้บอลช่วยตั้งสามเชือก
ตัวท้องก็เหมือนกัน
เหรอ
ปีหนึ่ง
ตายท้องกลมก็ตัวหนึ่งครับตายก่อนเขาเลย
โอ้เสียดายเว้ย
เขาฉีด3 เข็ม
อืม
ยัง
ยัง
แม่เนื้อบอลมาให้เพื่อช่วยไงที่แต่ช่วยเราไปหรอ เนี่ยให้ช่วยอาซิโรเวียน
เอ๊ะเราอยู่บ้านอะไรวะ
นี่บ้านตะกลางครับ
มอนมอนจ้ะคุณพ่อคุณแม่เอาคุณม่อนรอหมอ
กลางเหรอหมอไม่เคยเห็นหน้าเลยวะ
ผมเคยเห็นหมอครับผมไปไกลกล้วย
นะจ๊ะนี่ เอาน้องไรมอนรอหมอจ้ะ
ผมกินแต่เองกินเหล้าป่ะ
ไม่
ไม่เหรอ
คนนู้นครับ
<laughs>
ใหญ่
เหรอ ใช่ส่วนมากไอ้คนที่มาทักหมอเนี่ยส่วนมากกินเหล้า
นี่
หน้าตาของเองไม่เคยไม่คุ้นหน้าหมออ่ะ
คนไม่กิน คนไม่กินก็มีครับคุณหมอ
เหรอ
พดข้างบนไม่กินพดข้างบน
ฮะ
พดข้างบนไม่กินนี่คือพดสอง
เหรออ๋อ
พดน้อย
เอาพดน้อยเหรอ
นี่พดใหญ่
เนาะ พดใหญ่รับทุกอย่างไม่ปฏิเสธเหรอไม่ปฏิเสธ
ผมให้ช่วยยังไงโลนะครับ อันละ
รุ่นนี้ปฏิเสธไม่ได้
อยู่ว่า เดี๋ยวจะติ๊ก ไม่ ไปบาบิลูกความซอยดอกไปหรอ
จ้ะต่อไป
เฮ้ยมันไม่สลัด
แรงเดือน
ไปแสงเดือนกับน้องอลินจ้ะ
อ๋อเอ็งก่อนยังมาเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณหมอเอาลูกลงก่อน
เออ
เนาะ
อะไรเดี๋ยวแม่งแก๊สระเบิดแบบเมื่อวานเด็กนักเรียนตายเลยฮะประมาทอีกนะ
อืม
ตายเลยเหี้ยโดนแก๊สอัดเข้าไปอ่ะ
เสร็จแล้ว
เอาละเอา
โทรศัพท์ไปดอก
เฮ้ยปล่อย
เน่าก็ยังอ๋อ
มือทำไมบิ๊กอะไรบิ๊ก
เดี๋ยว
ไม่ใช่
รวมเดี๋ยว
ให้น้องให้ช้างนอนอย่านอนแล้วก็ฉีดจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆจ้ะ
ไว้นึ่งเนาดิ ไว้ห้อย ผมต้องเปรียบพุ่งแล้วเนาะ
โอ้โห
ไม้กระโดดป่วยวันนึงจังหวะนึงรัด
อย่าปล่อยนะ
เอา
อย่าปล่อยนะ
เอา
เด่นเลยนะ
เอา เอาเอา
<laughs> คุณหมอ
ไว้จนบางทีครับ ลุก ปฏิแต่งตัวดูอยู่เลยเอา
เวยมากเนาะ
เดี๋ยวถ้าลูกเดี๋ยวผมจะให้แม่อายายเขานอนก่อนครับออนเขาเนี่ยบิ๊กเทงยกออนเอาขีดบืน
อืม
ตัวพูดเน่าหาวันนี้เน่า
ไอ้ห่วงบ่
ห่วง
ไอ้ห่วงอ๋อ
หาบิ๊ก
เราต้องให้ตัวใหญ่นอนลงนะคะไม่งั้น เดี๋ยวไม่งั้นตัวใหญ่จะหวงนะจ๊ะใครเข้าใกล้ตัวเล็กไม่ได้นะคะตัวใหญ่หวงจ้ะก็เลยว่าให้คุณย่าแสงเดือนนอนลงนะคะนอนลงจ้า
คุณยาย เอา
อลินจ้ะน้องอลินนะคะนี่จ้ะ
เอาเร็วๆเอา
เร็วๆอ่ะจ้ะ
เอาเอา
อาจ้ะคุณพ่อคุณแม่
เอาเอา
เอาไม่เป็นไรจะเอาเจ็บ
นั่นนี่อแล้ว
เท่ามด กัดเนาะมดกัดจ้ะมดกัด
พี่หันวันนี้เราเลยลูกเราเลย เอาไอ้เราเลยลูก
<laughs>
ช่วยมองเลยได้เอามัน ว่าขอบคุณนะคุณหมอครับ
นวดเด้อเอามันนวดกวาดเด้อคือ
อะไรเดี๋ยวไม่
ผ่านไปจะเอาต่อไปม่อนๆมา
ไอ้ปุ้ยเลยจะแปะไปด้วย มาเป็นอะไรอยู่
ไลมอนจ้า
เฮ้ยพูดด้วยชิดอันนี้เลย
ไปเรียกทำไมเขากำลังอัดบุหรี่อยู่
ไอ้ห่วงกลางไปไหน
<laughs>
ไอ้ตัวดานะคุณหมอเนี่ยเดือดตามนะ ผมมองกินข้าวเลยบ่บอส
ฮะ
ไอ้ตามันเอาดิ
จะเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงอยู่ครับ
ฮะ
เลี้ยงครับไม่ได้ว่า
เหรอ
ครับ
มีปลาอะไรบ้าง
ไม่ใช่อยู่บ้านครับมันมีปลาเลย
เป็นไปได้ไงวะน้ำฝนตกทุกวันปลาน่าจะเยอะ
มันไม่มีเวลาครับ มันหาบางทีก็มันไม่มันกับเขาเลย
อายุมานานแล้วเอาวาง
14
ไอ้ตังเราหลวงพ่อไอ้พวกนั้นบนนี้นะ
ค่ะ
ไอ้ตังบน มันเอาโมจะดูฮะ หรือไอ้ตังบุก
เอาละฮะ
นี่ว่าอะไร
มอนมอนค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ้ะต่อไปพี่มอนคิวพี่มอนเจ็บ
นี่ไอ้ตัง อันนี้บนกี่ มันจะดู
ครับเป็นไรหมดที่นี่เนี่ยเราพวกนี้ผมเป็นเรื่องใจจะโตขัด
เอ๊ะ
วน
กวางเลย
แม่นนะ
วน
โอ้
ปลามันเดิน
แล้วเอ็งมาบุญจีจีบุญนะอ๋อจี
อาจจะเกียร์นั่งกี่บื้อด้านหนึ่งนั่น
เดี๋ยวโม่ เอาไว้ให้คุณมากินข้าวครับ
ให้กันนังจีละเนาะฮันเนจี
ผมเลี้ยง มี
ตันก็ว่าเนาะจีถนนเลย
ไอ้หัวเละไอ้หัวเละชื่ออะไร
ไอ้จอมรักไอ้นอนลาไง
บ้านอะไร
ดารา
บ้านศาลาเมื่อเช้ามาป่ะ
ไม่มาไปงานครับ
เอาไอ้ตัวนี้ไปแห่เหรอ หัวเละๆเนี่ยนะ
ลาหัวเล็ก
เขาก็ไม่ลูกหลอกไงเขาผ้าคลุมมันก็หายแล้ว
หายใจหัวเล็กไม่ใช่ตัวผู้ครับคุณหมอ
เนี่ยตัวเท่านี้ตัวเบ้อเร่อเลย
ไม่อาจจะรักหรือเขาหน้า
จ้ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะต่อไปพี่มอนจ้ะ
ไม่ปล่อยไอ้พดดึง
หัวเล็ก
ไรมอนจ้ะหนึ่งสองว่าจังไดมอน มอนมอนจ้ะ ขอ จ้ะหนึ่งหนึ่งมอนมอนจ้ะเจ็บ มอนเก่งจ้ะนี่อยากคุณพ่อคุณแม่จ้ะนี่คือไรมอนเก่ง เก่งเก่งค่ะ
บนจะดูยังเขาดู
เอา
ขอบคุณค่ะ
เอาต่อไปควานช้างคิวควานช้างฉีด
จ้าด้วยย่องนี่ย่องไหม
<laughs>
นี่
อย่าว่าอย่างนั้นเลย
ยกช้างอยู่ตรงนี้เนี่ยในบ้านเนี่ยตัวเดียว
ไหนอ่ะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณจ้า
เดี๋ยวของคนนี้ตัวไหน ไหนลูก
<laughs>
น้ำพูดน้ำตัว
ขอบพระคุณคุณหมอนะคะขอบพระคุณค่ะ
ตรงไหนวะ
พี่มอนเสร็จแล้วนะคะ
เออจะเทปแรงกี่บ่โมง
ต่อไปพี่มอนของเราก็ไปพักผ่อนจ้า
ไป มาอยู่
ขอบคุณคุณหมอก่อนว่ามอน
เชือกนี้ฉีดไหม
ไปมาจุงไป
เชือกนี้ฉีดป่ะ
นาทีพื้นเออเนี่ยให้
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบพระคุณคุณหมอจ้าพี่มอนเสร็จแล้วค่ะ
เราลงหัวแดง เราจะเกี่ยว เจ๊ไปมันอยู่ไป
อาจารย์ด้วยยกไป
ไปพื้นที่อะไรเพื่อลูกกันดัง
จ้ะ <laughs>
ดูที่อะไรเพื่อเรื่องนะครับนั่น
พี่มอนจ้ะอันนี้ทางในศูนย์คดนะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่จ้ะที่แม่เนียงพาเดินมาดูตอนนั้นนะคะ ตรงรถจอดตรงนี้คือลานแสดงเก่าของเราจ้ะอันนี้สำนักงานของศูนย์คดจ้ะ สำนักงานของอบจนะคะ ศูนย์คดศึกษาจ้ะนี่ สำนักงานนะคะ ตรงนั้นก็เป็น ศาลประกรรมนะคะ สาธุศาลประกรรมนะคะ หลักที่ยืนอยู่ตรงนั้นน้องแสนคำนะคะ นั่นตาแสนคำจ้า ผู้บ่าวแสนคำนะคะ พี่ม่อนก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ อันนี้ทางเดิน ทางที่เดินทุกวันนะคะ ทางเข้าทางออก ทางเดินกลับบ้านทุกวันจ้า จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมจ้า ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องไรมอนด์นะคะ ฝากรักฝากเอ็นดูน้องไรมอนด์แม่บัวทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ